เด้อว่าซั่น
ปริศนาหรือเปล่ามื้อเช้านี้แอดก็ฟังแล้วฟังอีก
ปริศนา วันนี้วันที่29 แต่ปู่ว่าให้ลงวันที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแม่ครู
19หามเลยนี่แล้วก็หามเลยวันที่1 หามเลยไปวัน
ค่ะ
มันก็มีแค่นี้นะแม่ครู
ค่ะ
มีเท่านี้เพิ่นว่าหามเลยวันที่1เด็ดขาดว่าซั่น ระยะวันที่1ให้ลงวันที่19เด้อเอาเหรียญมาลง19ว่าซั่นโล
ค่ะ
ก็เลยได้เอามานะคะมื้อนี้
ค่ะ
เอามาแล้วนะคะแม่ครูเนาะ
ค่ะนี่ล่ะเอามาแล้วเด้อค่ะเด้อ
เหรียญ
FC เพิ่นฝากมาค่ะเพิ่
ค่ะ
ค่ะ
นฝากมาแล้วก็แม่ครูก็นำมาให้แล้วค่ะนี่หลายลังจมจนบ่ขึ้นหนักหลาย
โอ
ค่ะ <chuckles>
้ ขอให้ได้รางวัลหนักๆนะแม่ครูเนาะรางวัลหนักๆใหญ่ๆเหมือนกัน
ค่ะ ได้หนักแท้แน่นอนบาดนี้ก็สิพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
สาธุค่ะ
ค่ะ
ปู่เว้าว่าวันที่
อยู่กลางๆนะคะ
แม่นมื้อเช้านี้ที่
19 แต่
จะได้เห็น
ขึ้นหอ
ว่ามื้อนี้ 29 ได้แล้วปู่
ปู่หน้าทั้งสอง
วันนี้เป็นวันที่29
นี่แล้วเพิ่นก็สิเอาลงบ่ทันได้ลงสี
วันโอเค เอาลงตรงไหนคะช่างเสย
ครับกล้องดวงใจครับ
กล่องดวงใจ
อ๋อ
กล่องดวงใจ
ค่ะ
ใจอยู่ข้างบนนะครับเป็นกล้องนี้
นี่กล่องดวงใจ
โอ้มีที่ใส่อยู่เรียบร้อย
ครับ
เพิ่นเอิ้นว่าใส่กล่องดวงใจเนาะค่ะเนาะทางเสยว่า
ครับกล้องดวงใจครับ
โอ้อนุโมทนาสาธุน้ำกันค่ะพี่น้อง FC เป็นวันที่29แต่ว่าใน คำตอบปริศนาหมู่เช้านี่ปูให้ว่า19พิจารณามึง
เออ
อ่อน แดดแรงมากค่ะวันนี้มากับเดือนไง
<laughs> มื้อนี้เดือนหงายคักเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เดือนหงายคักมื้อนี้
ค่ะ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนเรื่อยๆ
อ๋อเห็นแล้วแอดเห็นแล้วตรงที่
เนาะค่ะเนาะค่ะ
เห็น
ช่างเสยว่าจะ
ฐานดอกบัวเนี่ยแม่ผู้เจียวเป็นสีทองล้วนบอกเขาเจียวเอาเป็นสีสลับเป็นสีชมพูมุก
เออสีชมพูนำเด้
สีชมพูมุกตัดเนาะครับเนาะ
แม่นมันจะสีงาม
ตัดองค์ผู้สังกระจาย
แต่ว่าเลี้ยวไปมองสะดือ เลี้ยวเห็นเก่าอยู่เด้อค่ะ
สะดือ
<chuckles> ค่ะ
ก้าวมาเหรอคะแม่ครู
สะดือ เห็นไหมนั่นเก้าเด้เห็นบ่เจี๊ยบ
แม่นอยู่แม่ เนื้อสะเดือ
ร้อนบอกค่ะแอดเตต้องถามแม่ครูค่ะแม่ครูร้อนไหมคะ
ไกลๆ ข้างบน ก็บ่ฮ้อนปานใดค่ะเพราะว่ามีลมอยู่ค่ะ <laughs> นี่เด้อค่ะเนี่ย
ไม่ร้อน <laughs> มองดูองค์ปู่เอาค่ะจะได้ไม่ร้อน
อันนี้สะดืออยู่นี่แม่นบ่เลขเก้าอยู่ข้างบนเห็นบ่ค่ะน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะพี่น้อง FC
เลขเก้าเห็นไหม
ค่ะ FC ทางบ้านเห็นบ่น้อค่ะน้อค่ะ
นั่นเห็นบ่เห็นเลขเก้าบ่ค่ะ
9 แล้วก็เป็นจงสะดือเป็น 6แล้วแม่ครู
นี่ เอ อเก้าข้างบนนี่เก้าเด้อค่ะเด้อพิจารณาเด้อ
บ่เนี่ยนี่เดี๋ยวมามันเริ่มเกิงเลยนะแม่ครูเนาะ
แต่ว่าเพิ่นอย่าว่าเด้อเพิ่นเห็นหลายกว่าเรา
ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะค่ะเนาะที่
ไม่
มา
ปู่บอก
แน่
เบิ่งดูว่านเห็นเก้าบ่ว่านเห็น
ค่ะจั่งใดก็ FC พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
หนูเห็นแต่ไกลๆพุ่น
ได้เห็นเลขเก้า
เด็กเล็กเก่านั่น
เออ98บ่
โอ้
สะดือกลมๆก็เป็นศูนย์แล้วค่ะ
อ๋อเจ๊เป็นสูง
<laughs> แต่ว่านั่นข้างบนมันเป็นเลขเก้าแม่นบ่
ข้างเทิงนั่นเป็นเลขคือเลขเจ็ดนั่นน่ะ
เก้านะ
น่ะเห็นบ่เป็นเจ็ดอยู่หม้องพุ่งขึ้นไปนั่นน่ะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเก้า
เออแม่นอยู่เทิง แล้วเราก็เบิ่งทางนี้ล่ะ
790
<laughs>
<laughs> ตีเขาเตะเขาโก
มาเองเหรียญจะลงวันนี้นะมาหาเอง
ครับผม
ค่ะเหรียญลงมื้อนี้ค่ะเอามาแล้วเด้อค่ะเด้อ
วันที่ 29
วันที่29
อย่าลืมนะคะวันที่29 ปู่
เออ
นี่คือเดี๋ยวเหรียญเนาะ
ปู่บอกอีหยังกับมือ
เหรียญทอง
วัน
นั่นจ้า
นะคะเจ๊วัน
วัน
ค่ะเหรียญ
ปู่บอกอีหยังมื้อนั้นวันที่ 29
สูตรอันนี้ให้แม่ได้วัน
ค่ะหลายกองนะคะเด้อ
ย่อเข้ามา
จะเป็นแผ่นทองเป็นเหรียญพาเหรียญหยังเพิ่น
ย่อยากผู้เดียว
ครับผม
ฝากมาหลายอยู่ค่ะแผ่นทอง
เออย่อได้แล้ว
ร่วมกันนั่นนะผู้
ย่อแล้ว
เออย่อ
แผ่นทองสลักชื่อ
สุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะนี่ เนี่ยค่ะหลายผู้หลายคนเพิ่นรวมมากค่ะ หลายอย่าง
เอกกดล็อกไอ้เอก
เหรียญก็อยู่ในกล่องนะคะเหรียญก็อยู่ในกล่อง
เพิ่นสิเอาลงในกล่องดวงใจเพิ่นว่ากล่องดวงใจ
เราคงห่วง
เอาลงแล้วเพิ่นก็
บ่ต้องไปยิ้มมาหอพี่แล้ว
เมื่อแม่ครู่มาวัดอันฐานพระนั่นนะครับ
ค่ะ
ครับผม ย่ำ ผมเคยฝันในมื้อเช้าก่อนแจ้งแล้วล่ะ
ฝัน
โอ้มือเฮามาเหมือนมือปู่บอกมาถาม
ครับเมื่อ มันพอดี
ค่ะ
เออว่าจัง
ค่ะสร้างเสยฝันเนาะค่ะเนาะค่ะจั่งใดก็
ว่าเพิ่นผู้ว่าไปวัดลงโอ้นั่น
เออ
บ่ได้
ฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
วัดบ่ได้ก็บ่ได้วัดลงก็เลยได้ อัน508
เตี้ย
ได้ 508
508ค่ะตัวเดียวกันก็
โอ
พอดีเลย
อันนี้สร้างเสยฝัน508 นะคะ
้ 50
ผมได้เสียงประตูดังป๊อกป๊อกป๊อกเรียกงานแม่ว่าซั่น
พูด
ได้ 508 พอดี
ฝันเนี่ยสร้างกับว่า
อันปู่ไปสร้างงานวัดเลยก็บ่ได้ตามปู่ว่ามาเด้อบ่ได้เลยได้508ว่าซั่นแล้วว่า
โอ
ไล่งานวันนี้ฝันเมื่อกี้
้ค่ะ
โอ้เป็นผู้พันงานได้ฝันปะ
ครับสวัสดีครับ
508 ค่ะ
โธ่
ครับเพิ่นญาติว่าหั่นว่าไปวัดเบิ่งดูวัดเอาดีๆเอาให้ได้ว่าซั่น
ฟังดีๆเด้อสร้างเสยฝัน มื้อนั้น วัดดีๆว่าที่ได้อยู่ซั่นยังจำได้อยู่
ครับ วัดดี
ชัดเจนนะคะชัดเจนในยืนยันว่า
ผู้ปกครองประตูบ่นั่นก่อนว่า
ครับวัดดีๆเด้อเอาให้ได้ว่าซั่น
508 ตรงกับเลขปู่ด้วย
วัดไปตั้งหลายก็บ่ได้
เอาไข่เป็ดมาเนี่ย
เออ
508
508นะคะ
แม่นอีหลี08
ปู่บอกตั้งแต่วันที่17ค่ะ
ครับ
เราแฮงว่าให้ไปถามสร้างเสยเบิ่งเด้อ
เพราะว่า
มาวัดแล้ว
แม่ครูมาวัดมื้อนั้นแม่นบ่ล่ะครับ
มันก็จะเป็นปัญหา
ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเพิ่นก็ฝันพอดี
ท่านปู่ไปบอกเลยบอกค่ะสร้างเสย
ฮะ
ปู่ไปบอกเลย
เพิ่นบอกว่ามาวัดเบิ่งไหมวัดดีๆเอาให้ได้ว่าซั่น
มาวัดดูไหมเออ
ค่ะ
เอาให้ได้อันนั้นว่าซั่น
อืม
ก็ลงจุดนั้นพอดีเอาไปตั้งหลายก็บ่ได้
โอ้ วัดแล้วก็เลยเป็น
โอ้
ครับ
508เนาะค่ะสร้างเสย
แต่ว่าฐานวัดสังกระจายแตกนะครับ วัดจังได๋บ่ทอกันจักเที่ย
แม่นบ่
แม่นบ่ลง
บ่ลงโตจักเทื่อแสดงว่าสิได้วัดเรื่อยๆเด้อนี่
ครับ
วัดเป็นงวดวัดเป็นงวดไป
แม่น วัดจังได๋บ่ทอกันจักเที่ย
วัดยังไงก็ไม่ตรง เดิมสักทีนะคะสำหรับ ฐานองค์ปู่สังกัจจายสร้างเสยเพิ่นก็บอกว่า
สิบ่ตรงกับวันฝันบ่
ครับผม บ่ต้องกันอยู่บ่
ฝันได้79กับ08
บ่
ไอ้บ้านฝันได้ตองงวดนี่ 08 แล้วก็ว่า
ครับ ครับ
แม่น
พอดี
งวดแล้วหัน57เนี่ยมันฝัน
เออหาเจ๊ก็เต็มๆเลยเนาะ
ค่ะ งวดนี้ฝันได้79กับ08
สีลองสุดเลยนะครับเนาะ
อยู่ในฝันปูยังไล่ไปเฮ็ดงานอีกอยู่ จันมาแล้ว
เพิ่นบอกว่าวัดไหมวัดเอาดีๆเอาให้ได้ว่าซั่น
เอาให้ได้โอ้
วัดเอาหลายไปได้ก็บ่ได้ได้508 นะครับเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นมาแต่
โอ้
ได้
บ้าน
ค่ะ
508นะคะ
ฟังคำสนด
ย้ำ508 อันนี้ปูไปบอก
อยากฟังคำชะโนด
สร้างเสยให้ไปวัด วัดไปวัดมาวัดจังได้ก็ได้508บาทนี่ พิจารณาเมือง มื้อนี้เนาะค่ะเนาะสิได้เอาเหรียญ
0 เนาะ500
เอาเหรียญลง
508 80
508
หรือว่าประมาณสักสามตัวเลยพี่น้องเนาะ
ในกองดวงใจ ขององค์ปู่สังกัจจายค่ะ
ก็บ่แน่คือกันถ้าเพิ่นให้เป็นปัญหาเนาะ
สายบุญที่เขามารับชมรับฟัง
ค่ะ
ฝันแล้วก็สิ
กันร่วมไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
ไปเคาะประตูพร้อมลุก
เออ
สั่งไปเฮ็ดงานพร้อม
สร้างไปทำงานด้วยขนาดอยู่ในฝัน
เออ
โอ้ผู้ไปทำงานได้แล้ว
เออ
แต่ว่าทางเคยนี่แอดสังเกตเบิ่งนี่ปู่ตาเราหักเจ้าได้อ้าย
เออ
โอ้
เออ
โอ้จ้าสาธุเนาะค่ะเนาะโอ้
ใส่บารมีปูนะ
ค่ะ
ถ้าเคยจะกินแล้วจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ฮะอายุของสร้างเสยนี่
ค่ะ อายุของช่างเสยเนาะค่ะเนาะ
เห็น FC สอบถามเขามาหลาย
52เนาะค่ะเนาะค่ะ
หาที่สอง
ค่ะ
ว่าแล้ว52นะคะสำหรับอายุช่างเสยแต่ว่าปู่ตาเว้าถึงดูดูค่ะพี่น้อง FC เว้า
ข้อสอบ
ค่ะ
10บ่ค่ะ
เขาสอน
พศ
พ.ศ.
1
11อายุ 52 ปีค่ะ
ข้อสอบ 115ของหนึ่ง
พศ11 นะคะ
ค่ะ จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ เพราะว่าปู่ก็พูดถึงช่างเสย
เวลา
บ่อยกว่าหมู่เนาะค่ะเนาะค่ะ
ได้ องค์ปู่สังกัจจายเพิ่นก็สิมักเว้าถึงสร้างเสยตลอดเลยสั่งงานในกล่องเลย508เพิ่นว่าเพิ่นแบ่งปันพี่น้อง
ค่ะ
FC แล้วสำหรับ
508ค่ะ
ได้บอกค่ะทำพิธีนั้นบอก
อ้าวต้องถามแม่ครูด้วยค่ะเดี๋ยวรอแม่ครูเดินมาก่อน แต่ว่าคงเป็นหน้าที่ของช่างสวยบ้างเพราะว่ามันอยู่สูงเราต้องรอสวัสดีทุกๆท่านนะคะเนาะที่ผมมาติดตาม
แม่เอาไปยังไง
ทางช่อง
สิขายยังบ่
นี่แม่ครู
เพิ่นว่า
ค่ะก็สวัสดีนะคะเนาะค่ะสวัสดี FC แฟนช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ
อันนี้นะ
นี่ค่ะเนาะนั่ง
ก็สำหรับผู้ที่เขามารับชมรับฟัง
พี่น้อง FC เข้าร่วม
ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
ขึ้นไปกระทบแล้ว
ลงในกอง
ก็ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะค่ะเนาะที่เขามารับชมรับฟังค่ะขอให้โชคให้หมานเนาะค่ะเนาะค่ะ
ล่ะ มอบหมายให้สร้างเสือเก่านั่นล่ะ ค่ะ
จั่งใดก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาเด้อค่ะเด้อค่ะ
มอบหมายให้สร้างเสืออนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันโชคมานำกันค่ะ
อืม
ค่ะ
ให้สร้างเสือนี่ล่ะ
ผู้รับ
มอบหมายงานให้สร้างเสือเก่าล่ะแม่ครู่บ่สามารถสิเบือนขึ้นไปได้ดอก
ได้รับชมรับฟังอยู่กับร่วมยันไปน้ำกันเนาะแม่ครูเนาะ
ค่ะ ค่ะรวมอธิษฐานไปนำกันเด้อเพราะว่าสิเอาใส่กล่องดอกใจของปู่สังกระจายค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นใส่แล้วก็สิได้ปิดค่ะปิดแล้วก็สิได้ทาสีลงสีนะคะ
ครับผม
นั่นล่ะแล้วก็สิเป็นฐานดอกบัวบัดนี้ข้างล่างสิเป็นฐาน
อืม
พามาดูด้าน
ดอกบัว
เดี๋ยวรอเบิ่ง
นี้นะ
เออหนักหลาย
ค่ะ
คือเหรียญนะผมว่ามันหน่อยเนาะ
หนักคัก
เหรียญที่ FC ฝากมาเนาะค่ะเนาะค่ะ
เออมันใส่หลายไปได้ก็บ่เต็มปูเราพุงใหญ่อืม
มาร่วมลงท้องพระสังกัจจายน์ค่ะ
ครับคือเหรียญที่ FC ฝากมานะครับ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
เออ
นอกจาก
ค่ะ
ลงไปแล้วนะคะเทลงไปแล้วนะคะวันที่
สาธุนำกันเด้ อนั่นลงแล้วลง
ค่ะค่ะลงแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ
29
เทลง
สาธุไปนำ
ส
นะครับเนาะ
กันเด้อค่ะเด้อ FC
าธุเด้อปู่เอ
สร้างเสยก็ได้
ทางบ้านที่เขามา
้ยให้ลูกหลาน
จัดการเทลงแล้วครับเด้อ
รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ
ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานทั่ว
สร้างเสยเพิ่นได้จัดการเอา
โลกเด้อปู่เอ้ยที่มาขอบุญบารมีนำปู่
นะครับเอา
องค์ปู่สัง
สาธุสาธุ
ใส่ลง
กัจจายนี่ล่ะ
ไปแล้ว
องค์ปู่
ร่วมแรง
นะคะเหรียญ
สังกัจจายนะครับเนาะ
ร่วมใจกัน นี่ล่ะ เอาร่วมถวายนำกันนั่น
สาธุค่ะ นะคะวันที่29 นะคะ
สร้างเสยเอาลงให้แล้ว
ใครมาเห็น
อืม
ก็ขอให้มีโชคไปด้วย
หลายปาน
สร้าง
กันค่ะ
ยังบาด
เสยก็ต้องลงให้นะครับเนาะ เดี๋ยวเจาะทุกเหตุการณ์เลยครับเดี๋ยวคุณไปหาเลยครับ
สาธุค่ะ
<laughs> อย่าตกเด้อเยี่ยมเอ้ยเยี่ยมเอ้ย
พ่อใหญ่ยิ้ม
<laughs> ยิ้มยิ้มเรื่อยๆก็สิเบือนขึ้นคือกันก็สิลงให้คือกันแม่นบ่อ้าว จับอีเด้อสร้างเอ้ย <laughs> คือขึ้นเร็วเรือล่ะ
กล้องจับหลายตัวเด้อคันตกลงมานี่ <laughs> เห็นทุกช็อตเด้อ
ร่วมกัน สาธุนะคะผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังนะคะ
เออเอาลงเอาให้เราลงซอย
ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ
เอาลงซอยกัน
เป็นวันที่ 29ด้วยค่ะเด้อ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังก็สาธุไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
เสียงระฆังก็ดังติ้งติ้งติ้งนะคะ เห็น แมนมานี่ ร่วมกันมาก สายบุญที่ฝากมาทั้งไม้แอดก็นำไปมาคู่เลยเด้อค่ะเด้อสำหรับเหรียญเนาะค่ะเนาะก็คือร่วมกัน ในมือนี้ แม่นทั้งแม่คู่กับมาทั้งเจ๊วันทั้งเจ๊เอก
ค่ะ
เอามาใช้น้ำกันเลย
ใส่ร่วม มีหม่องเดียวสร้างองค์เดียวดีนะครับพี่น้อง บ่ได้สร้างหลายองค์นี่
เออมีหมองเดียวมีหมองเดียวที่สร้าง
เจวัน
ตั้งเลย
พระสังกระจาย
เจวัน
เอาว่าโลกร่างกายนี่ล่ะ
ผู้สังกระจายเนาะครับ
เป็นจังไหนเนาะ
ครับผม
ครับ
ในความถูกใจครับ
วันในหาแปดก็หาขึ้นแปดติดตั้ง
วัดฐานใหม่
ตานะครับตาได้เหรียญ
ให้ตั้งแล้วเหรียญลงแล้วเขาจังย่างไปเฮ็ดด้านนี้ก่อนจังมาเฮ็ดด้านนี้
เทลงเลยครับเทลงเลย เทลงเลย ครับเทใส่ตาเลย
บ่คือว่าแต่โดน ตามเฮาเว้ากันปู่ก็เลยว่าสิเปิดอยู่วันที่19แม่นบ่ เพิ่นว่าสิเปิดหีบสมบัติวันที่19เพิ่นบอกแต่โดนแล้วเด้ แล้วบัดนี้เพิ่นเปิดเพิ่นเลยมาวันที่19เปิดแล้วเบอร์กุญเอากุญแจเบอร์14แม่นบ่
แม่นแม่นค่ะ
เพิ่นเว้าอะนะแล้วเพิ่นเลยมาเฉลยวันที่ 22หรือ14ฮะ
24 24แล้ว
เออ
กุญแจเบอร์
เป็นผู้
นี่ล่ะที่มื้อแม่ครูก็ฝันว่าฝันได้22อัน
24ค่ะ
ค่ะ
นี้คือ
อืม
ความฝันแม่ครูจักสิคิวบ่คิวฝันว่าผู้เพิ่นตายมาแต่โดนแล้วล่ะเพิ่น
ค่ะ
อืม
เขียนให้22ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะบัดนี้ปู่เลยว่ากุญแจซะพอแม่นว่าซั่นว่าปู่ภูมิเพิ่นบ่เห็นห่วง
อืม ค่ะ
ไปเสียบกุญแจผิด
ค่ะ
อืม
กุญแจเบอร์14อะน่ะบ่ได้แท้มันเป็นเบอร์24เราเลยว่าจั่งซี้
ค่ะอ้าวเหรียญลงมาแล้ว
ค่ะ เจวันก็ฝันไปเรื่อยๆค่ะแต่ยังไม่ได้สรุปนะ
เหรียญลงมาแล้วนะคะ
เออแตก
คะ FC ค่ะ
ลอยจากลอยลงมาสาธุค่ะ
เออเออนั่นล่ะดีแล้วแตกกระจายอันให้ได้ลูกหลานได้ทั่วถึงกัน
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
อ่า ขอให้
ค่ะ
เออเสียงโคกโคกอยู่
เฮงๆไปด้วยกันนะคะใครที่มาเห็นรับชมรับฟังคลิปนี้
ค่ะ ค่ะก็สำหรับผู้ที่สอบถามมาเนาะค่ะเนาะว่าเจวันฝันค่ะเจวันก็ฝันอยู่ค่ะแต่สรุปตัวเลขยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ
นั่นล่ะเฮาก็พิจารณาเบิ่งปู่ก็เลยว่าเปิด วันที่ 19 19
ครับผม ค่ะ
บัดนี้มื้อนี้เราก็มาเว้าอีกมื้อนี้วันที่29 เด้อค่ะ
อืม ทั้งที่วันที่29เนาะ
เออวันที่29เกียบบอกวันได้ปู่ก็ว่า วันที่19ให้เอาเหรียญไปลงกูวันที่19ภายในเดือนนี้เด้ออย่าให้เกินวันที่1เด็ดขาดระวัง
อืม
ค่ะ
สิแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็29แล้ว
ค่ะ
ก็บ่มีแล้วปู่ภายในเดือนนี้มี19มีมื้อเดียว
ค่ะ
มันผ่านมาหลายวันแล้ว
ค่ะ
เออแต่ว่าผ่านมาหลายมื้อแล้วแต่ว่าที่ลงแน่ๆก็คือวันที่29เนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตามปู่เว้าเป็นปัญหาค่ะว่าวันที่19นี่
อืม
จ้ะ
FC พิจารณาด่วน
อันนี้แบบเห็นแล้ว
<laughs> พิจารณาด่วน เออก่อนที่มันจะหมดแผง
ค่ะ
ป้าเฮาย่างไป ทางนี้ค่ะย่างไปเบิ่ง
อ่า
กำลังสิเฮ็ดหัวเนาะค่ะกำลังสิสร้างกำแพงเนาะค่ะ
เพิ่นเริ่มดำเนินงานแล้วนะแม่ครูเนาะ
สร้างกำแพงอันนี้สิเป็นประตูโค้งเนาะค่ะนี่ประตู
อ๋อค่ะค่ะ
อืม โอ้
ค่ะกับพี่น้องที่ร่วมบุญเข้ามาที่มาสร้างกำแพงเนาะค่ะเนาะค่ะกำลังสิเริ่มเด้อค่ะเด้อค่ะ
ค่ะติดตามลำดับแล้วแต่ปูแต่แม่ครู
โค้งครับซื้อสั้นละพี่น้อง
อ๋อประตู
แต่ว่าเฮ็ดกำแพงก่อนเนาะ
ค่ะ
ประตูโค้งไป
อันนั้นบ่เป็นแนวอื่นเด้ประตูโค้งครับ
หลายปีแล้วเด้มาแห้งนี่หลายปีแล้ว
ค่ะ
อ่า
เด้นี่บ่ได้แล้วเสร็จจักเทื่อเนี่ยหลายปีแล้วค่ะ
เฮ็ดงานนี่แหละพี่น้อง
อ่า
เออ
ค่ะก็สิ
ค่าเฮ็ด
ค่ะก็สิสร้างไปพร้อมกำแพงนี่แหละค่ะ FC สายบุญท่านใด
เวลาประตูโค้งของเด้อ
อยากร่วมบุญร่วมถวายประตูโค้ง
เออประตูนะคะนี่อยู่ทางเข้า
หรือกำแพงเนาะค่ะเนาะค่ะ
เริ่มต้นแล้วค่ะ
ฝั่ง ฝั่งด้านองค์ปู่ ส่วนสำหรับกำแพงนะคะเนาะ
เฮ็ดด้านมานี่มายังทางนี้บ่เกียบ
ค่ะไปเลยค่ะ กำลัง
สร้างเพิ่นกำลังแข็งตีนแข็งมือ
อยู่ โอ้ค่ะ
ไปทางแล้วก็
นี่คือกำแพงเริ่มทุบแล้วนะคะแม่ครูเนาะ
เทเสาเนาะค่ะเทเสา
เริ่มทุบแล้วค่ะนี่เสามาตั้งเพิ่นกำลังทำงานอยู่แต่ว่าแอดจะเดินไปด้านนี้นะ ตามแม่ครูไปทางด้านนี้ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการเสียสละเวลากดไลค์ให้กับทางช่องนะคะเนาะทุกท่านค่ะที่สละเวลารับชมรับฟังเรื่องบุญไปนำกันค่ะ วันที่29มือดีได้พี่น้อง FC ด้วย นี่ก็คือเสาด้านนี้ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะคุณจำปาโอ้คุณจำปาเฮงปาลา
ให้โชคให้มานเนาะเกียบเนาะงวดนี้เนาะ
ค่ะสาธุค่ะ
เอฟซีได้โชคได้มานได้มาสร้างนำกันนี่แหละที่แม่ครูกำลังพาเฮ็ดพาสร้างร่วมกันนั่นล่ะ
แม่นค่ะ นี่สร้างจริงๆค่ะกำลังขุดกันอยู่นู่น
แต่ว่ายาวสุดคุณล่ะ
ค่ะ
ไปสุดคุณบ่แม่ครู
ค่ะพูดคุณล่ะค่ะใจเติบอยู่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้แค่ด้านเดียวด้วยค่ะที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ แค่ด้านเดียวด้านนั้นด้านทางรอบไปทางนั้นบ่ทันได้เฮ็ดค่ะเฮ็ดแต่ด้านนี้ก่อน
อืม อืม
ตามงบค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆครูพาเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ค่ะทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
เพราะว่าโบสถ์กับบูรณะอยู่บ่ทันแล้วค่ะ
ค่ะ
บูรณะไปเรื่อยๆที่กัน ยาว สิประมาณแต่กันไล่บ่ทันได้ถามปู่
อืมค่ะ
ประมาณกว้างเติบอยู่
อ้าว
ค่ะ เดี๋ยว
ปิดไปแล้ว อ้าวเปรี้ยวมา โอ้ค่ะขออภัยสัญญาณขัดข้องนิดหน่อยนะคะ
อืม
ชัดไหมชัดไหมคุณสาวนีพาพักดี ตอบแอดด้วย
นั่นล่ะ
หน้าแม่ครูสวยไหมบอกแอดด้วยนะ
เห็นบ่เห็นหน้าบ่
เห็นหน้าแม่ครูไหม โอ้ ค่ะ
หน้าหาย
ค่ะ เดี๋ยวเขาตอนนี้เขาอยู่ที่
นี่อยู่นี่ละมองกำลังสิเฮ็ดหัวกำแพง
ทางทางเขา เรียนค่ะ
ข้างวัดเนาะค่ะหัวข้างวัด สิเป็นด้านหน้าเนาะค่ะเป็นด้านหน้า นี่ล่ะค่ะ ปูนเป็นเอียงซื้อมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมแล้ว เตรียมแล้วค่ะ แต่ว่าก็
ค่ะ ขอบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ เสียสละเวลาเข้ามารับชมรับฟังทางแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ชัดเจนดีขอบคุณค่ะ
บ่ได้ ต้องหาฝาคลุม สร้างตามสบาย
ค่ะ นี่ก็เป็นเจวันที่ FC ถามตลอดเนาะค่ะเนาะว่าเจวันฝันไปเจวันเราก็ฝันอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะแต่ยังบ่สรุปเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะฝันเมื่อคืนนี่
บ่ได้รอบเบิ่งก็เสียคู่ก็ได้
ฝันว่าได้เสียบต้นเงินค่ะกับยิ้มแล้วด้วยพากันนั่งเสียบอยู่หน้าหอปู่
ค่ะเจวันสวัสดี FC หน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่นะคะเจ๊แตงโมฝันว่าพากันนั่งเสียบต้นเงินอยู่หอปู่ว่าซั่น
ค่ะ
หน้าหอปู่บอกให้ยิ้มแล้วรวยไปตัดต้นกล้วย อัน ตัดต้นนั้นอ้วนๆเด้อซั่น ยิ้มแล้วรวยตัดต้นอ้วนๆสั้นๆยามเสียบเงินออกมาค่อยเสียบงามว่าซั่นบอกยิ้มแล้วรวย
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันมื้อวานนี่ฝันได้แต่ศูนย์ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันได้90ค่ะ
มาต่อคลิปครับ ว่าจริงๆมันขึ้น
มื้อคืนนี่ค่ะ เมื่อคืนฝันได้90เพราะว่านี่ฝันได้ศูนย์ตัวเดียว แต่เมื่อคืนนี่ก็ไหว้หอบอนอีกอะค่ะป้านอนฟังคลิปเอเปิดฟังเปิดให้ฟัง
แสดงว่าเจวันสิกลับบ้านนี่จุดธูปอ้อนปู่อีกแล้วแม่นบ่ครับ
นะคะก่อนเมื่อคืนนี่ก็จุด
จุดธูปอ้อนปู่อีกแล้วแม่นบ่ครับ
ก็ตัวเดียวกันที่มันฝันต่องวดกับ79กับ08นั่นล่ะมันฝันแต่7908เนาะ
ครับ โอ้ครับ
แล้วมาตีใส่กัน
แม่นค่ะก็มี 90 70 80คือเก่า
ครับ ครับ
แล้วก็7997เนาะ
ครับผม
ค่ะ98 89ก็อยู่ในตัวเดียวกันหมดที่ปู่ปล่อย
แต่ว่ามาหาเห็นอยู่
ครับ
เลข 4ตัว
ทาง
ครับ
เลข4ตัวกลับไปกลับมา
ครับผม
นั่นล่ะค่ะ
แต่อยู่ในวงคือเรา
นั่นล่ะมันก็ฝัน
เนี่ยตัวเลขของเจวันก็มีอยู่สามคู่นะครับ
ค่ะอันเราวันนี้มันฝันเห็นพอวันมื้อคืนคืนวันพระ
ครับ
ค่ะ
มาเบิ่งพญานาคอีกบัดนี้
ฝันเห็นพอ
ครับผม
หันส่วนมากฝันเห็นพ่อยามใดนี่ บ่มาทะเบียนรถแต่มาบ้านเลขที่
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่ที่มันฝันว่าไปนอนอยู่หั่นน่ะ
ครับ
บ้านเลขที่172ค่ะ
ครับ
172นะคะบ้านเลขที่น่ะไปนอนกับเสี่ยเอกกันล่ะค่ะเป็นพาไป
ค่ะ
คันฝันเกี่ยวกับพ่อมันสิมีเลข20กับ
นอน แม่นทะเบียนรถค่ะเสี่ย
79
ครับ
เอกงวดนั้นแล้ว
นี่แหละครับ FC ฟังดีๆนะครับเด้อว่าเจวันเพิ่นซื้อเลขตัวใด
จำได้ว่างวดนั้นน่ะ งวดนั้นที่มันฝันเห็นพ่อเนาะอัน
ครับเบิ่ง
7902แม่นบ่
ครับ
มันก็เลยว่าเอ้าเลข72มันออกไปแล้วเด้เสี่ยเอก
ค่ะ
ครับ
บัดนี้พอเลข72ออกไปแล้วบัดนี้ เลขอีก เหลือแต่เลข7เลข79ก็ออกไปแล้วเด้
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ที่เหลือนี่ที่เหลือ70กับ90กับ
ครับ
ค่ะ
20บาดนี้ก็เลยมาตรงกับเลขเสี่ยจวนพอดี
ค่ะ
90งวดนั้นจำได้บ่ค่ะปู่บอกว่าหันผู้ใดบ่มีเงินมีหยังไปเอาเรือนเสี่ยจวนน่ะ
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่เสี่ยจวน90มันก็เลยถือ90นำเสี่ยจวนนั่นล่ะ
ครับ
ก็คือฝันเห็นพ่อคือกัน เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็หยิบมาแหน่แล้วก็ถ่าย
20
20
ครับผม
อันนี้เขาจะหยิบมาค่ะ
หยิบมาใหม่ๆสดๆเลยตัวครับนี่
ค่ะฝัน
ครับ
อันฝันเห็นพ่อก็เลย
เพราะว่าเกวันฝันแล้วค่อยมาหยิบเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ก็บ่ทันได้เอาจักตัวปู่บอกว่าหันออกมาสิโอ้เด้อนะ
นี่ครับ เบิ่งดีๆครับ FC ผู้ใดต้องการว่าเกวันเพิ่นได้เลขตัวใดครับก็เบิ่งแล้วก็จดไว้นะครับเด้อเพราะว่า
ค่ะจำได้บ่ค่ะอันไข่สองหน่วยปูน่ะ
ครับ
ไข่สองหน่วย
อีก
รถมาครับรถมา
ไข่สองหน่วยปู
อีกข้างสร้างมันนึง ครับผม
อย่าลืมนะคะ อยู่ในทะเบียนหน้าแดงปู
ค่ะ สร้างก็กำลังเริ่มเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สร้างกำแพงค่ะ
แล้วก็ตรงกับอัน เลขที่มันฝันของพ่อ
ค่ะกำลังขุดกำลังสร้างเนาะค่ะเนาะค่ะ
7902 แต่ก็บ่แน่ดอกค่ะเพราะว่าเนี่ยฝันตองวันคือได้79กับ 08แต่ถ้าถามว่ามักหลายนี่คือ
ครับ ครับ
ฟังดีๆนะคะปู่บอกว่า ถ้าเกิดเลขออก97นี่ เจ้ามือรวย รวยเพราะหยังค่ะ เพราะว่าลอตเตอรี่เขาก็ได้น้อย
ครับ
แล้วบัดนี้ เขาก็จ่ายเครื่องแล้วเลขก็อั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เจ้ามือก็รวยเพราะว่าหยังเขาซื้อแต่โตบ่ถูก
ครับ
บัดนี้โตมันถูกไปถูกโตกันบัดนี้ นั่นล่ะค่ะ ความหมายของปู่ที่ว่าเจ้ามือรวย เพราะปู่ก็ย้ำแต่97 97เนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดนี้คือสิแม่นความหมายของปู่เมื่อคืนนี่ปู่ก็ว่าสิไปเอาอีก แต่ละคนนี่แบกจนว่าหนักจนข้ออีก
<laughs> ค่ะ
จนปวดเอ็นข้อเนาะค่ะเนาะพายหลายพายลอตเตอรี่เอามาคักๆตัวเอามา
ค่ะ
หลายๆปู่ว่า
ครับ
จ้ะ
เอามาหลายก็ได้หลาย ได้หลายนี่คือ ได้หลายโตบ่ถูก
ค่ะ
โตถือกันได้น้อยๆนี่ล่ะคือปู่ว่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ
ความหมายของปู่นี่ อย่าเอาหลายเลยนั่งปล่อยปู่ว่าเอาจัก4-5 แสนก็พอบ่ฮอดล้านดอก เพราะว่าเจ้ามือเขาอั่น เขาจ่ายหน่อยอย่าไปเอาหลายหลายเจ้ามือเขาจ่ายหน่อยฟังดีๆเด้อค่ะ
ครับ
อย่าเอาหลายเจ้ามือเขาจ่ายหน่อยก็คือนี่ล่ะว่าจะคิดว่า
ครับ
อาจสิเป็นเลขที่เขาอั้นไว้แล้วเราหาซื้อบ่ได้เราหาซื้อได้น้อย
ค่ะ
อาจสิเป็นโตที่แบบว่าปู่ปล่อยเว้าแล้วปู่ก็เว้าดู๋ดู๋คือ97เนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
นี่ล่ะ
ครับ FC ผู้ใดหาซื้อได้ก็หาหยิบไว้เนาะครับเนาะไอ้ลอตเตอรี่รัฐบาลเพิ่น
แม่นค่ะ ค่ะแม่น
ครับ
แต่ก็เราก็ฟังแล้วก็วิเคราะห์เบิ่งแต่ว่ามันก็มักอยู่มักคือมัก97แล้วก็70 90 80
ครับ
ครับนี่
ค่ะ
คือเจวันเรานะครับเราพี่น้อง FC ครับผม
ครับ FC ก็ฟังให้ดีครับเราฟังแล้วก็จดไว้ว่าเกวันเพิ่นซื้อตัวใดดึงตัวใดก็ครับก็เบิ่งตามคลิปเด้อครับเด้อเพราะว่าหาลางเทื่อ
ค่ะ
FC ก็บ่ได้รับสายโอ้ยแอดมินก็บ่ได้รับสายเนาะเกวันเนาะ
ค่ะ
ลางเทื่อมันก็ยากครับ
ค่ะอันที่ปู่เว้าสามตัวโอ๊ย19 14เนี่ย อาจสิเอามาร่วมกันก็ได้หรือสิเป็น914จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ข้างเทิงเพราะว่าปู่ว่าให้เอาเก้าไว้หน้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เก้าไว้ทางหน้า แต่ว่าปู่ว่าไข่สองหน่วย เพราะว่าตรงกับเลขเสี่ยจวนเนาะเลขเสี่ย
ครับ
ค่ะเตรียมปากกาจดเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับ
มา
พี่น้อง FC
สองนี่ก็คือ
ทางบ้านที่ติดตามที่ถามเขามาหลายค่ะ
สองหน่วยนี่สอง
ว่าเจวันฝันไปค่ะ
ความหมายสองอาจจะอยู่หลักหน่วยสิเนาะค่ะเนาะหาก
แตงโมก็มาตามให้แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ
มั ก72ก็ไปจัดค่ะ
ครับผม
หากผู้ใดมัก92ก็ไปจัดจังซี่นะคะ
ครับ
เพราะว่าก็มีหลายตัวเนาะ72 92 82อย่าลืมนะคะว่ามื้อนี้วันที่ 29
29ครับ
เอาเหรียญ
เอาเหรียญมาลงค่ะ
มาลงหัวใจเนาะค่ะเนาะ
เอามาลงหัวใจ
ของพระสังกัจจาย
ครับ
ค่ะนี่ล่ะก็คือปู่ก็บอก29นี่มื้อนั้นบ่รู้ว่าบอกอีหยังบอก
ก็คือมาลงเอาเลิกก็ใช่เนาะเกวันเนาะ
ใส่ค่ายเท่าใดนะบอกแม่สมพรน่ะใส่ค่าย97แต่ว่า
ครับ
92ก็ได้เอาคือวางสั่นสินะค่ะคือนี่ล่ะก็คือสองนี่ล่ะอยู่หลักหน่วยก็คือลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ92นี่เนาะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะก็มีความเสี่ยง
ครับผม
เพิ่นกำลัง
ค่ะ สร้างหัวสร้างกำแพงนั่นแหละค่ะที่ FC ร่วมถวายเงินมาเนาะค่ะเนาะค่ะ
เฮ็ดมาสร้างแม่ครู่เพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้แล้วครับเนาะแม่ครู่หอมหวนกับเสี่ยเอกกับเกวันเพิ่นเป็นสะพานบุญให้แล้วเพิ่นกำลังปูมื้อนี้ปูให้มาตรวจตางานเนาะเกวันเนาะครับผม
แต่ศูนย์แต่ก็มาคือมาทะเบียนรถแต่มาตรงเสียเอกพอดีเด้0509เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
เสี่ยเอกเพิ่นฝันนั่นตองหวดว่าอั่นรถอันเก๋ง2786นี่คือตำดาจนยุบมาค่ะเสี่ยเอก
ไปจัดมาแล้วคือ
ก็คือ27ที่เสี่ยเอกไปเอามาก็คือ27กับ86เนาะที่มันก็ถามว่าเสี่ยเอกจับตัวใดอันจับตัวเดียวกันก็คือเลข27ว่าก็จับ27
ครับ
72มาคือกันกับเสี่ยเอกกันล่ะ
ครับ
ถามว่ามากันแต่ก็มา72เพราะว่าฝันได้อะเลขรถพ่อกับ72เนาะ7902ก็คือนี่ล่ะกลับไปกลับมาก็อยู่ในความฝันวันที่เก่าอันฝันเห็นพ่อย่านใดนี่บ่ออกรถเก่าก็มานี่ล่ะ
ครับผม
90
ฝันเห็นพอผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะเกวันเนาะ
ค่ะบ่79กับ0กับ02 09นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ FC ฟังดีๆนะครับเด้อครับเพราะว่า
บ้านเลขที่ก็172ค่ะ เห็นบ่ก็มาวน72คือเก่า
แม่น
ในรถก็มี72
ค่ะค่ะ
7902บ้านเลขที่ก็172นี่แหละค่ะ72เฮาก็ไปหยิบหาไว้เนาะมันยังหลายอยู่คนอาจสิทันได้หยิบค่ะเดี๋ยวจังได๋เฮาก็ไปติดตามในผู้ต่อเนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อเกวันสำหรับให้แนวทางมื้อนี้ให้
ค่ะ
แนวทาง FC นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ใดคนอยากร่วมบุญหัวก็ยังต่างได้เรื่อยๆค่ะ
ครับผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมศีลเนาะครับเนาะอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลก็ยิงกลางมาได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์เบอร์โทรเกวันแล้วก็เกแตงโมแล้วก็ยิ้มแล้วรวยแล้วก็เสี่ยเอกนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับเกวัน
ค่ะค่ะค่ะก็สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังค่อย ติดตามเจวันเนาะค่ะเนาะค่ะเจวันก็ได้ไขปริศนาได้แก้ความฝันให้ฟังแล้วแต่ว่าก็ยังสรุปบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็ยังค่อยติดตามคลิปอีกเนาะค่ะเนาะว่า
ใหญ่เราก็บ่อยากเข้าบ้าน
มือ ใกล้มื้อแล้วเจวันก็สิมาสรุปให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ FC ทางบ้านก็รักษาสุขภาพไปเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เสียละเวลาที่เขามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็อย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อ ติดตามรับชมรับฟัง สิบ่ได้พลาดคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นช่างเสยที่กำลังทำงานเนาะค่ะเนาะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องยิ้มละรวยติดตามครับ
ค่ะแต่ช่วงนี้ก็สิขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะได้ที่เขามารับชมรับฟังทางช่องเนาะค่ะเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านให้มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
เบิด